สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอะไรดีนะครับผม1 2 3 4นะครับผม วันนี้นะครับผม ก่อนชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม วันนี้นะครับมาอยู่กับ Canon นะครับผม MP 287อีกแล้วนะครับผมอาการนะครับผมของเครื่องรุ่นนี้นะครับผม ก็คือสายแท้งนะครับเห็นไหมครับผม สายน้ำหมึกนะครับมันแห้งนะครับผมมันไม่สามารถดูดหมึกเข้าไปได้เห็นไหมครับผมวันนี้เราจะมาทำการนะครับผมเปลี่ยนนะครับสายแท้งตัวนี้นะ นี่ครับสายน้ำหมึกนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวสายน้ำหมึกให้ดูนะครับ ว่าเปลี่ยนกันยังไงนะครับผม นะฮะก่อนอื่นเราก็ตัดพวกสาย cable tie ที่เขารัดมานะครับผมตัดเฉพาะสายนะเพราะเราต้องร้อยสายเข้าไปใหม่นะครับผม นี่ฮะเราตัดสาย cable tie ออกก่อนนะครับ ก็ดูครับว่าเขารัดอะไรมานะครับผมเราก็ตัดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะร้อยสายใหม่เข้าไปเนาะเดี๋ยวตัดออกก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็เอาตลับออกมานะครับ อันนี้จะมีเซนมีตัวล็อกตลับเหมือนที่ผมเคยสอนนะเนี่ยเห็นตัวขาวๆได้ไหม นี่นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ผมแล้วก็ขยับตลับออกมานะครับผม นะครับ จากนั้นเราก็ถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับ ผมนี่นะฮะ ถอดข้อต่อออกมานะครับผม ถอดออกเลยนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นนะฮะเราจะทำการเปลี่ยนสายนะครับผม เพื่อนๆอาจจะงงนะว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับผม ตัวเครื่องนะครับผมหลังจากที่เราถอดตลับออกมาจาก ตัวสายแล้วใช่ไหมครับผม นี่ครับ ต้องทำการปิดจุกนะครับผมจุกน้ำหมึกนะทุกจุกเลยนะครับผม นะครับปิดนะครับ ปิดให้ดีนะครับผม จากนั้นนะฮะเราตะแคงเครื่องนะครับผม เบาๆนะครับเดี๋ยวสแกนเนอร์จะพังนะ นี่นะครับผมแล้วก็นี่ครับถอดสายนะครับผม ถอดสายนะฮะนี่ แล้วก็ดึงออกมานะครับผม นี่นะครับผม ตัวข้อต่อนี้เราก็ถอดเก็บไว้ใช้นะครับผมนี่นะ ต้องดูว่ามันข้อต่อมันไม่ตันด้วยหรือเปล่านะครับผมต้องดูด้วยนะนี่ฮะถอดออกนะครับผม ถอดออกไว้ใช้อีกนะครับผม นี่นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับผมสายน้ำหมึกนะ นี่นะครับ ผมจะมีสายแท้งนะครับอันนี้เขาเรียกสายแท้งนะครับผมอันนี้สั่งในเว็บไซต์ได้นะครับผม มันจะมี4สีใช่ไหมครับผมแล้วก็ฉีกออกเป็น4เส้นนะครับผม มันจะมี8เส้นนะครับที่มานะครับเราฉีกเป็น4นะครับผม4วัดขนาดนะครับวัดขนาดก็ตามหน้าเครื่องนะครับอันนี้คือหน้าเครื่องนะ ฝั่งที่เราเปิดฝาตัวนี้นะครับหน้าเครื่องอะนะ วัดไปถึงตัวแท้งนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูขนาดนะครับ ว่าวัดขนาดไหนนะ นี่ฮะ เห็นไหมครับนี่เผื่อเอาไว้สัก2นิ้วนะฮะ แล้วก็นี่ก็วัดไปถึงตูดแท้งนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาร้อยสายนะครับผมร้อยสายน้ำหมึกนะ ทำไม่ยากนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกก็ถ้ามันสายมันตันหรือสายมันขาดสายมันรั่วนะครับผมสายตัวนี้นะเราก็สามารถสั่งมานะครับผมแล้วก็ เอามาเปลี่ยนเองได้นะครับผม นี่ครับ หลังจากนั้นนะฮะ ไอตัวนี้ครับมันจะงัดขึ้นได้นะฮะ นี่นะฮะเรางัดขึ้นทุกตัวนะครับผม งัดฝั่งเดียวนะครับผม เพื่อที่จะร้อยสายนะนี่ฮะ เห็นไหมร้อยสายเข้าไปนะครับผม นี่นะครับผม จากนั้นนะฮะเราก็สายแรกนะครับเนี่ยสีดำนะครับเราก็เอาไว้สายแรกเลยนะครับผม เราจะยาวมาหน่อยสักนิดแล้วก็ฉีกมาไว้ก่อนนะฮะนี่ ฉีกก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็ ถอยกลับมานะครับผม เส้นแรกก็สีดำเส้นสองก็สีเหลืองนะครับ ร้อยตามเส้นไปนะครับผม เส้นสามสีแดงเส้นสี่ก็สีน้ำเงิน ตามจริงมันร้อยตรงไหนก็ได้นะฮะแต่ตามหลักก็ ให้มันเรียงตามเส้นนะเดี๋ยวผมอีกทีหนึ่งฮะ เส้นแรกก็คือเส้นนี้นะครับผม เส้น เนี่ยเส้นแรกนะครับผมจะเป็นสีดำนะครับผม เห็นนะ เราถอยมานะครับผม เห็นไหมฮะ แล้วก็ สีน้ำเงินคือเส้นสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเราจะเสียบสีดำก่อนนะครับผม นี่เป็นรูนะครับเราเสียบเข้าไปได้เลยนะเสียบให้แน่นหน่อยนะครับผม <coughs> นี่นะครับแล้วก็ สีเหลืองนะฮะก็ตัดหน่อยนะครับผม เห็นไหมฮะผมก็จะตัดหน่อยแล้วก็ เสียบลงไปนะครับผม เห็นไหมฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กดปิดลงไปนะครับที่สามคือสีแดงนะครับผมเห็นไหมผมก็ตัดให้มันพอดีอย่างนี้ครับ ก็เสียบลงไปนะครับผม เสียบให้แน่นนะครับสีน้ำเงินสีสุดท้ายนะครับผมก็ตัดนะฮะ ก็เสียบลงไปเห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะนี้เราก็จัดสายให้มันดูแบบสวยงามเห็นไหมครับผม นี่ฮะแล้วก็เสียบลงไปนะครับผม จากนั้นเราก็พลิกเครื่องขึ้นเลยนะครับผมตัวนี้นะครับระวัง น้ำหมึกมันไหลนะฮะตัวนี้นะเดี๋ยวพลิกกลับมาแล้วน้ำหมึกไหลนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีกาวร้อนนะครับยิงปิดไว้นะครับไม่งั้นก็ใช้ ถ้าเพื่อนสมาชิกมีพวกกิ๊บ นะครับพวก กิ๊บหนีบหรือเอาหนังยางรัดไว้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้หมึกมันวิ่งย้อนนะครับผม เดี๋ยวหมึกมันจะหกนะเดี๋ยวผมจะยิงกาวร้อนปิดปลายสายไว้นะครับผมนี่นะ จากนั้นผมก็ตะแคงเครื่องขึ้นนะครับค่อยๆทำนะครับผม เห็นไหมฮะ นี่ สายมันก็จะอยู่ลักษณะนี้เห็นไหมครับผมมันจะไม่ ตรงนี้ระวังมันสั้นไปนะครับเราต้องให้มันเลยมาฝั่งซ้ายเราสัก2นิ้วนะครับผมเลยมาฝั่งนี้สัก2นิ้วนะครับผม หลังจากนั้นก็ นะครับผมก็จะเอานะครับผม ด้านนี้ผมจะเปลี่ยนจุกยางใหม่นะครับผมถ้าใครจุกยางนี้ยังใช้ไม่มีจุกยางเปลี่ยนเราก็ใช้จุกยางเก่าได้นะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะใช้จุกยางใหม่นะครับผม ตรงจุกยางตัวนี้นะถ้าไม่ใช้แบบใหม่นะถ้าจะใช้อันเก่าก็ใช้กาวร้อนยิงหน่อยนะครับผม ยิงเพื่อให้มันไม่มีอากาศนะครับยิงด้านขอบๆเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันมีอากาศมันจะทำให้หมึกนะครับมันวิ่งย้อนเข้าตลับนะครับ ผมจะยิงอย่างนี้ไว้นะครับผมผมจะใช้อันเก่าแล้วกัน เพื่อสมาชิกจะได้มองเห็นด้วยนะฮะ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หมึกมันไม่เข้าตลับนะครับก็คือมันมีอากาศนะครับสามารถเข้าไปในตัวตลับได้นะครับผมมันก็เลยทำให้หมึกมันวิ่งย้อนนะครับผมนี่ผมจะยิงกาวร้อนนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหม เดี๋ยวรอให้แห้งนะครับผม จากนั้นนะฮะ เราจะมาตัดปลายสายนะครับผมเพื่อทำการใส่ข้อต่อไปนะครับโดยการเปิดจุกแล้วครับจุกเล็กนะ จุกด้านข้างนะครับเปิดนะครับแล้วก็ตัดปลายสายนิดนึงนะฮะเพื่อให้หมึกมันวิ่งมานะครับผม เห็นไหมครับ หมึกจะวิ่งมานะฮะ เราก็ดูนะครับคราวนี้เรามาตัดสายเราก็ดูนะครับว่าสายไหนอยู่เส้นไหนนะครับสีน้ำเงินนะครับกับสีเหลืองเนี่ยมันอยู่เท่ากันสายสองสายนี้จะตัดเท่ากันนะครับสีแดงก็จะยาวหน่อยนะครับแล้วก็สีดำก็จะแยกนะครับผมนี่นะดูนะครับผมสองสีที่ผมจะตัดให้เท่ากันคือสีน้ำเงินกับสีเหลืองใช่ไหมครับเราก็ดึงมาสักประมาณนิ้วหนึ่งนะครับเท่ากันทุกเส้นนะฮะนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็ดูนะครับสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับผมเนี่ยสองเส้นนี้นะที่เป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองเห็นไหมครับ สีน้ำเงินกับสีเหลืองผมจะตัดให้เท่ากันลงมาสักประมาณเซนหนึ่งนะครับผม เซนหนึ่งนะครับผมเห็นไหมแล้วก็สีแดงนะครับผมจะตัดลงมาสัก ครึ่งเซนนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับดำก็จะยาวที่สุดนะครับผม จากนั้นเราก็เอาข้อต่อนะครับผมที่เราถอดออกไว้นะครับผม เอามาเสียบนะครับผม มาเสียบเข้าไปเลยนะครับผม เสียบเข้าไปเลยนะฮะ เสียบเข้าไปนะครับผม สีดำนะฮะ ค่อยๆทำนะครับผมอย่าไปใจร้อนเนาะซ่อมปรินเตอร์ครับเพราะว่า ถ้าเราใจร้อนนะครับมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับผม นี่นะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะทำการไล่น้ำหมึกให้เข้าตัวตลับนะครับผม โดยการหย่อนสายลงให้ต่ำนะครับเห็นไหม หมึกจะวิ่งขึ้นมานะครับผม หย่อนสายลงให้ต่ำไหมฮะ เนี่ยหมึกก็จะวิ่งมาตามสายนะครับเราก็พอหมึกวิ่งใกล้จะถึงปุ๊บเราก็เสียบลงไปนะครับผม อันนี้คือสีเหลืองนะครับผม สีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีท้ายคือสีแดงนะครับผมเห็นไหม แล้วก็สีดำนะครับผม นี่นะครับ พอเรา ใส่ตัวตลับเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม แล้วก็เอานะครับสายใส่คืนนะฮะ นี่นะ ใส่คืนนะครับผมเข้าไปนะครับก็ตามสีเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยเราทำการเบี่ยงสายนะครับจัดสายตรงเนี้ยให้มันไปด้านข้างนะครับเห็นไหม เนี่ยด้านข้างนะครับให้มันเบี่ยงฝั่งนั้นนะครับเพื่อที่เราจะเอาสายลงอย่างนี้นะครับผมไม่งั้นถ้าเราไม่เบี่ยงไปตัวนี้กดมันจะทับนะครับผมเราต้องเบี่ยงไปฝั่งนี้นะครับแล้วก็เนี่ยมือนึงเอียงนิดนึงนะครับผมแล้วก็เนี่ยกดลงไปนะครับผม แล้วก็เอาตัวสายตัวนี้ครับเนี่ยมาคล้องตรงนี้ไว้นะครับผม จากนั้นก็ปิดตรงนี้ลงนะครับผม ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับผมมี หนังยางก็สามารถใช้หนังยางรัดได้ผมเคยสอนในคลิปนะครับผมแต่ถ้าไม่งั้นก็กลัวสายมันเด้งกลับผมก็ใช้กาวร้อนนะครับยิงปิด เห็นไหมครับ เนี่ย ยิงปิดตรงนี้ไว้นะเพื่อเวลานะครับผมใช้งานไปสายเนี่ยจะได้ไม่เด้งกลับนะครับผม จากนั้นนะฮะเราก็ร้อยสายเหมือนเดิมเห็นไหมที่เราแกะออกมานะ เนี่ยจากตัวคลิปนะครับผม เนี่ยร้อยสายนะครับเพื่อที่จะรัดสายแทงกันนะฮะ เนี่ย cable tie นะครับผม อย่ารัดแน่นมากนะครับผมถ้ารัดแน่นมากนะเดี๋ยวมันจะไปรัดสายนะครับผม พอรัดแน่นมากปุ๊บนะพอสายมันโดนรัดแน่นนะฮะมันจะทำให้หมึกไม่ออกนะครับผม นี่นะครับเราก็จัดสายให้มันเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้เราก็ตัดไปนะครับผม ก่อนที่เราจะถอดนะครับถ้าเรายังไม่รู้มันอยู่แบบไหนนะครับเราถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับก่อนถอดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงนะครับเวลาใส่กลับนะครับผม เราก็จัดสายดูนะครับเลื่อนตลับดูนะครับอย่าให้สายมันตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปนะครับผม เพราะถ้าสายมันตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปนะครับผมมันจะทำให้นะฮะไอตัวเครื่องปริ้นนะครับมัน error นะครับเวลาใช้งานนะครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะในการเปลี่ยนสายนะ อันนี้ผมวัดสั้นไปนะครับผมแต่ก็ใช้ได้นะครับผมเนี่ย แต่นี้มันสั้นไปนิดนึงนะฮะ มันก็หย่อนนิดนึงนะครับผม แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับให้มันปิดฝาได้นะครับผมแบบนี้นะ ฮะ แต่เวลาเพื่อนๆตัดก็อย่าให้มันสั้นมากนะครับผมอย่าให้มันสั้นมากนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดเครื่องดูนะครับผม เสียบปลั๊กนะครับผมเปิดเครื่องนะครับผมดูอาการของเครื่องนะครับว่ามันมีอาการ error อะไรไหมนะครับผม ฟ้อง E05 ไฟกระพริบไม่เจอตลับหมึกนะครับผมอันนี้นะ บางทีตลับอาจจะสกปรกพอเราถอดตลับออกมานะครับผมเราอาจจะต้อง ถอดตลับออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับผม คือหัวพิมพ์ก็คือตรงนี้นะครับผมเห็นปะมันดำเห็นไหมครับตรงจุดเนี่ย มันดำบางทีมันดำมันอาจจะมีปัญหานะครับผมในการใช้งานนะเอาทิชชู่นะครับลองเช็ดเช็ดดูนะครับผมแล้วก็ใส่กลับใหม่นะ ใส่กลับใหม่แล้วก็ เปิดปิดเครื่องใหม่ดูนะครับผม ก็ให้เครื่องนะครับผมมันขึ้นเลขหนึ่งนะครับที่มันพร้อมใช้งานนะ ตรงนี้นะครับผมเปิดฝาเครื่องขึ้นเนี่ยผมเอาทิชชู่นะครับปิดตรงเซ็นเซอร์มันไว้นะครับเห็นไหมผมยัดเซ็นเซอร์มันไว้อย่างนี้นะครับเครื่องจะทำงานได้นะครับตอนนี้เครื่องนะครับเห็นไหมขึ้นเลขหนึ่งปกตินะครับอันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับแต่ตอนนี้หมึกมันยังขาดสายอยู่เห็นไหมครับนิดนึงใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราสั่งล้างหัวพิมพ์ในตัวคอมพิวเตอร์นะครับผม นะครับสั่งล้างหัวพิมพ์นะฮะ มันก็จะดูดน้ำหมึกเข้าในตลับนะครับโดยการสั่ง Deep Cleaning นะครับผมรวมทุกสีนะผมจะสั่งล้างในคอมนะครับผม สังเกตน้ำหมึกนะครับมันจะวิ่งเข้าในสายนะครับผม เห็นไหมครับเนี่ยน้ำหมึกวิ่งไปแล้วเห็นไหมครับผม เห็นไหมมันก็จะเข้าชาร์จน้ำหมึกเข้าทุกสายนะครับผม อันนี้ก็รอนะครับผมเดี๋ยวรอเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเรามา test ดูหัวพิมพ์นะครับว่าหัวพิมพ์จะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็รอมาสัก2 นาทีนะครับผม ครับหลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเราก็มา print test ดูนะครับผมว่าสีมันออกมาหรือเปล่านะครับผม อย่าลืมนะครับตอนติดสายนะครับอย่าให้มันตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปนะครับผม ถ้ามันตึงเกินไปมันทำให้หัวพิมพ์วิ่งไม่สุดแล้วมันจะ error นะครับผม นี่ครับตัวสีออกมาครบนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปริ้นตัวหนังสือดูนะ นี่นะครับผมอันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับผมหัวพิมพ์ใช้งานได้ 100% นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการเปลี่ยนตัวสายน้ำหมึกนะครับผมของ Canon นะครับทุกรุ่นนะครับจะเปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ